ในหนึ่งวันเราสูดลมหายใจมากกว่า สองหมื่นสามพัน ครั้ง เราสูดเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปมากมายโดยไม่รู้ตัว ทั้งฝุ่นควัน ขนสัตว์ รวมถึงเชื้อโรคและแบคทีเรียที่ล่องลอยในอากาศ อาจจะส่งผลต่อร่างกายจนกลายเป็นโรคติดต่อ หรือโรคที่ร้ายแรงขึ้นได้
ทั้งหมดนี้ทำร้ายจมูกเราอยู่ทุกวัน ถ้าไม่หันมาดูแลจมูกของเรา และวิธีง่ายๆที่จะช่วยดูแลโพรงจมูกของเราได้ ก็คือการล้างจมูกนั่นเองค่ะ
หมอทราบนะครับว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการล้างจมูก แล้วก็จะมีความกังวลว่าจะทำได้ไหม แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะมาเล่าให้ฟังว่าการล้างจมูกง่ายๆทำได้ยังไงบ้าง เมื่อเจ้าตัวเล็กเริ่มมีอาการคัดจมูกมีน้ำมูก
ดูแลด้วยการล้างจมูกอย่างถูกวิธีกันนะคะ เมื่อเจ้าตัวเล็กมีอาการคัดจมูกมีน้ำมูก หมอเข้าใจเลยค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้ลูกทานยาเยอะ การล้างจมูกจึงเป็นวิธีบรรเทาอาการที่ทำได้ง่ายๆ และลดการทานยาของเด็กๆได้ค่ะ อุปกรณ์ล้างจมูกแบบขวดบีบกับผงเกลือล้างจมูก เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สะดวกสำหรับการล้างจมูกที่มากขึ้น โดยในปัจจุบันมีให้เลือกหลายรูปแบบเลยค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะหมอเบิร์ต
หมอจะสอนล้างจมูกด้วยขวดบีบสำหรับล้างจมูกแบบนี้กันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเพิ่ม ผงเกลือสำหรับล้างจมูกหนึ่งซอง น้ำสะอาดสำหรับผสมน้ำเกลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี ใช้เป็นน้ำดื่มหรือน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วก็ได้ครับ ภาชนะรองรับน้ำเกลือและกระดาษทิชชู่ครับ
เริ่มกันเลยอย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนล้างจมูกกันด้วยนะคะ
เริ่มกันเลย
เริ่มจากการเปิดจุกขวด และเทผงเกลือล้างจมูกหนึ่งซองลงไป เติมน้ำสะอาดจนถึงเส้นวัดระดับที่ขวดกำหนดค่ะ สามารถเลือกล้างจมูกได้สองวิธีนะคะ คือแบบแนวตั้ง และแบบแนวขวาง เลือกใช้ได้ตามความถนัดเลยค่ะ ถ้าต้องการล้างแบบแนวตั้ง ให้สวมท่อพลาสติกที่หัวกระจายน้ำก่อนปิดฝา แล้วเขย่าเบาๆแค่แป๊บเดียว ผงเกลือล้างจมูกก็ละลายหมดแล้วค่ะ
การล้างจมูกแบบแนวขวางให้ปิดฝาได้เลย โดยไม่ต้องสวมท่อพลาสติกครับ จากนั้นเขย่าเบาๆ ให้ผงเกลือล้างจมูกละลายเช่นกันครับ
กรณีน้องไม่ให้ความร่วมมือ ให้น้องถือขวดบีบล้างจมูกเล่นก่อน เพื่อให้น้องรู้สึกสนุกและไม่กลัวอุปกรณ์ค่ะ หรืออีกทางก็คือให้ใช้ผ้านิ่มๆห่อตัวน้องไว้ แล้วกอดให้เขารู้สึกอบอุ่น แล้วก็อุ่นใจว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะ กอดแบบนี้เลยค่ะ ดีมากเลยค่ะคุณแม่
หากคุณพ่อคุณแม่เลือกการล้างจมูกแบบแนวตั้ง ก็ให้ถือขวดตั้งขึ้นแบบนี้เลยครับ เราให้น้องนั่งโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ให้อยู่เหนือภาชนะรองรับน้ำเกลือครับ
หากเลือกการล้างจมูกแบบแนวขวาง ให้จับขวดแนวขวางแบบนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ เราให้น้องนั่งโน้มตัวไปข้างหน้า พร้อมก้มหน้าเล็กน้อย แล้วเอียงศีรษะ สี่สิบห้า องศา ให้อยู่เหนือภาชนะรองน้ำเกลือ โดยให้รูจมูกข้างที่ต้องการล้างอยู่ด้านบนนะคะ กรณีสื่อสารกับน้องได้ บอกให้น้องอ้าปากหรือหายใจทางปาก แนบหัวกระจายน้ำให้สนิทกับรูจมูก จากนั้นค่อยๆบีบขวด ให้น้ำเกลือไหลเข้าโพรงจมูก และไหลออกทางรูจมูกอีกข้างหนึ่งค่ะ เสร็จข้างหนึ่งแล้ว สลับไปทำแบบเดียวกันกับรูจมูกอีกข้างหนึ่งค่ะ สามารถล้างจมูกสลับข้างไปมา จนกว่าน้องจะหายใจโล่งได้เลยนะคะ
หลังการล้างจมูกให้น้องโน้มตัวไปข้างหน้า แล้วสั่งน้ำมูกที่ค้างอยู่ในโพรงจมูกออกให้หมด
มาล้างจมูกเพื่อสุขภาพทางเดินหายใจที่ดีของเจ้าตัวเล็กกันนะ
ล้างจมูกง่ายๆเพื่อทุกลมหายใจโล่ง
ล้างจมูกง่ายๆเพื่อทุกลมหายใจโล่ง
โดยสมาคมโรคภูมิแพ้ โรคหืด และวิทยาภูมิคุ้มกันแห่งประเทศไทย